ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของอาจารย์คนล่าฝันนะคะเพิ่นก็ใหายมาอีกแล้วคลิปเดียวทั้งสองตัวสามตัวนะคะใหายมาสี่คูเน้นสองหางนะคะจะเป็นตัวใดจ่ายไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนล่าฝันงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกหกนะคะ
ครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ขอโทษหลายๆเด้อค่ะอาจารย์โทรมาบ่ได้รับสาย
ครับได้ครับเป็นไง
ติดธุระอยู่ค่ะเอ่ออาจารย์จะลงเป็นคลิปเดียวเลยหรือจังใดค่ะ
คลิปเดียวก็ได้ครับ
เออมันหลายมื้อแล้วเนาะลงเป็นคลิปเดียวเพราะว่ามื้อนั้นนนทิยาก็ลอกออกมาอยู่ก็เลยบ่ได้โทรกลับ
ครับ
อ่านนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
ครับวันนี้มันมีศูนย์กับหกครับตัวหนึ่งต้องมาตัวหนึ่งแต่ว่าผมเรียกเอาจริงที่ศูนย์นะครับ
อ๋อเลขวิ่งเลขเด่นศูนย์
ครับ
คือตรงหลายสำนักแท้
ครับมันตรงกันครับ
อ้าว ค่ะตรงกันสูตรมันมาจังสี่มันบ่ค่ะอาจารย์
ครับมาจากที่ครับ
สูตรมาแบบนี้ก็เลยปล่อยแบบนี้
ครับแต่ว่าสูตรที่หาตัวหนึ่งมี
อันใดก็ค่ะอาจารย์บ่ค่อยได้ยินที่แรกมันขึ้นขาดขาดหายหายนนทิยาก็เลยก็เลยว่างสายเลยโทรใหม่
อ๋อครับ ครับ
อาจารย์เริ่มไม่เลยก็ได้ค่ะ
ครับวันนี้ที่เอาสูตรง่ายๆให้นะวันนี้
สูตรหยังก็ค่ะอาจารย์
สูตรหาเอาเอาหลักเดียวนะครับ มาจะมาบวกกันนะ
ค่ะ
จังถ่ายวันที่หนึ่งมันออกที่ที่สี่หกบ่ล่ะครับ
ค่ะ
แล้วก็เอาสี่กับหกมาบวกกันล่ะครับ เอาตัวท้ายมันมาเป็นหลักเลยครับ
ค่ะสรุปว่าเลขเด่นเลขวิ่งเลขแล่นงวดนี้มาตัวใดค่ะอาจารย์
อันนี้ เล่นศูนย์เลยครับ
เด่นศูนย์
ครับ
เด่นศูนย์ผู้ใด
มันมีศูนย์กับหกมันมาตัวหนึ่งนะครับ ผมต้องเรียกเอาศูนย์นะ
ค่ะ
ครับมันที่ได้ศูนย์ห้าครับ
ศูนย์ห้าค่ะ
ศูนย์หก
ศูนย์หกค่ะ
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดค่ะ
แล้วก็ศูนย์แปดครับ
ศูนย์แปดค่ะ อาจารย์อาจารย์เน้นชุดใดค่ะ
ครับ
เลขสองตัว ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปด
ศูนย์เจ็ดกับศูนย์แปดละครับ
ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด รู้สึกว่าจะตรงเลขสำนักหลายๆสำนักหลายๆอาจารย์
ครับ เห็นว่าจังสั้นล่ะครับ
แต่ว่าอันนี้เป็น
จะลอง
ค่ะ
สูตรนี้หาเฮ็ดง่ายๆได้ครับลองให้พี่ลองไปเฮ็ดเบิ่ง
ค่ะ
สูตรหาหลักเดียวนะครับ
เลขสามตัวมีบ่ค่ะอาจารย์
มีครับมี หกศูนย์เจ็ดกับหกศูนย์แปดครับ
หกศูนย์เจ็ด หกศูนย์แปดอาจารย์เน้นตัวได้ค่ะ
ครับมีสองตัวนี่แหละครับ
หกศูนย์เจ็ดกับหกศูนย์แปดอาจารย์เน้นชุดได้ค่ะ
เน้นทั้งสองชุดนี่แหละครับ
อ๋อให้น้ำหนักเท่ากัน
ครับ
เหมือนแล้วมันบ่ค่ะอาจารย์
ครับหมดแล้วครับ
จะจะบ่มีโค้งสุดท้ายแมันบ่ค่ะ
ครับช่วงนี้คือบ่มีหรอกครับให้ซ้ำนี่แหละครับวันนี้
บ่บ่ฝันแม่นบ่ค่ะ
ครับบ่ฝัน แต่ว่าช่วงที่ท้ายมือนั่นน่ะ แม่บ้านน่ะฝัน
ค่ะ
ฝันว่าเขามาลักเอารถมอเตอร์ไซค์ไปไปนะ
ค่ะ
ท้ายมันก็แปดซีซี
โอ้ยเสียดายเนาะได้ซื้อบ่ค่ะ
ครับผม ผมก็บ่มักหรอกครับอันอันแปดอันที่ซีนะผมก็มักไปที่เจ็ดเจ็ดอะ
ค่ะ
แม่บ้านก็ไปซื้อทิ้งไว้อยู่หรอกครับมีบ่ได้ซื้อหลายแม่บ้านบ่ค่อยมักเลข
อืมฝันแม่นเนาะ ทุกวันนี้ถ้าเกิด
ไปซื้อ ไปซื้อไว้ยี่สิบบาทนี่ครับ
เอ่อ โอ้ยดีใจนำเด้อค่ะงวดนี้ถ้าแม่บ้านฝันอาจารย์โทรมาแน่เด้อค่ะ
ครับได้ครับ
สรุปว่าแนวทางของอาจารย์คนล่าฝันงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกหกให้เลขวิ่งเลขแล่นเลขเด่นให้เลขศูนย์ตัวเดียวสามารถวิ่งได้บนล่าง จับคู่ให้ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปด ตัวเน้นคือศูนย์เจ็ดกับศูนย์แปด เลขสามตัวให้มาสองชุดคือหกศูนย์เจ็ดกับหกศูนย์แปดตรงกันบ่ค่ะอาจารย์
ครับตรงครับ
อ้าวขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ก็ขอ เอฟ ซี สวัสดีแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนล่าฝันนะคะเป็นเลขสูตรนะคะเลขความฝันนั่นก็รอโค้งสุดท้ายนะคะเพื่อว่าแม่บ้านเพิ่นฝันเฮาก็ จังจะมาถ่ายคลิปให้ชมนำกันนะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นฝันว่ามอเตอร์ไซค์หายนะคะ ทะเบียน แปดสี่สี่นะคะ งวดนี้เพิ่นก็ยังบ่ทันฝันนะคะ สรุปว่าคลิปนี้มีตั้งแต่เลขสูตรคำนวณของอาจารย์คนล่าฝันนนทิยาวาเลขอยู่ในนี่มันก็ตรงหลายๆอาจารย์หลายๆสำนัก แต่ว่าเพิ่นก็ยืนยันว่าเพิ่นคำนวณเองมันออกมาแบบนี้นะคะบ่ได้ลอกเลียนการบ้านนะคะ ออกมาตามสูตรนะคะ นะคะแนวทางของอาจารย์คนล่าฝันงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกหกเลขวิ่งเลขแลนสามารถวิ่งได้บนล่างศูนย์ตัวเดียวนะคะ ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนะคะ เลขสามตัว หกศูนย์เจ็ดหกศูนย์แปดนะคะ เน้นที่ศูนย์เจ็ดกับศูนย์แปดเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ นะคะนนทิยาขออวยพรให้พ่อแม่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของอาจารย์คนล่าฝันนะคะ